สำหรับเครื่องพิมพ์ตัวนี้เราเรียกเขาว่า Printer Thermal หรือเครื่องพิมพ์ระบบความร้อนรุ่น Aristo IN80EP ครับ ตัวนี้นะครับเป็นเครื่องพิมพ์ที่เหมาะสำหรับการนำไปใช้คู่กับระบบ POS ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารร้านขายสินค้า ฟิตเนสหรือว่าคาร์แคร์ก็นำไปออกใบเสร็จได้เช่นกันนะครับ เป็นเครื่องพิมพ์ระบบความร้อน ซึ่งสามารถพิมพ์ด้วยความเร็วได้สูงสุดถึง 220 มิลลิเมตรต่อวินาทีเลยครับ แล้วตัวนี้มีพอร์ตการเชื่อมต่อเดี๋ยวลองปิดแล้วให้ดูด้านหลังครับ ด้านหลังนะครับมีพอร์ตการเชื่อมต่ออย่างตัวนี้ครับเป็นสาย power ช่องนี้นะครับเป็นสาย RJ11 นะครับใครมีลิ้นชักเก็บเงินไฟฟ้าก็นำมาต่อช่องนี้ได้เลยครับ ตัวนี้เป็นสาย USB นะครับซึ่งเครื่องคอมพิวเตอร์ทุกเครื่องเนี่ยมีอยู่แล้ว แล้วก็ตรงนี้เป็นช่องเสียบสายแลนครับหรือหัว RJ45 นั่นเองครับตัวนี้ครับด้านหน้าตรงนี้เห็นไหมครับจะมีใบมีดมาให้เลยนะครับเวลาปริ้นเสร็จก็ตัดกระดาษได้เลยนะครับไม่ต้องฉีกออกไม่ต้องกลัวว่ากระดาษจะเบี้ยวหรือว่าไม่ตรงนั่นเองครับเครื่องพิมพ์ก็เปลี่ยนกระดาษได้ง่ายมากเลยนะครับก็แค่กดปิดนะครับแล้วก็ตรงนี้จะมีปุ่มเราก็กดขึ้นมา กระดาษหมดใช่ไหมเราก็เอากระดาษม้วนใหม่นะครับมาใส่ลงไปดึงกระดาษออกมาเล็กน้อยแล้วก็ปิดกดเปิดแค่นี้ก็พร้อมใช้งานเรียบร้อยแล้วครับเมื่อจังหวะคิดเงินนะครับระบบจะทำการ ใส่คำสั่งแล้วก็เตะลิ้นชักออกมาอัตโนมัติเลยนะครับและก็จะพิมพ์ใบเสร็จออกมาออโต้ทันทีครับเหมาะสำหรับนำไปใช้งานในระบบ POS ของร้านค้าต่างๆมากเลยครับใครอยากมีเครื่องพิมพ์ดีๆแบบนี้หรือว่าระบบ POS สำหรับการขายสินค้าติดต่อ Aristo Soft ได้เลยครับเรามีบริการจัดส่งสินค้าทั่วประเทศครับติดปัญหาอย่างไรเรามีฝ่าย support คอยให้คำแนะนำครับสำหรับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีครับ